ธรรมะสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสื่อการสอนธรรมศึกษาชั้นตรีนะครับ ปัญหาถามตอบวิชาธรรมวิภาคหมวด 2 ธรรมศึกษาชั้นตรีระดับประถมศึกษานะครับ ปัญหาทั้งหมดมีด้วยกัน 20 ข้อนะครับ แต่ละข้อจะมีช้อยให้เลือกกขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวนะครับ ตอบถูก 1 ข้อได้ 1 คะแนนนะครับ ถ้า 20 ข้อก็ 20 คะแนน สำหรับเวลาในการตอบปัญหาทั้งหมดมี 20 นาทีนะครับ นักเรียนพร้อมยังครับ พร้อมก็มา ตอบปัญหากันได้เลยนะครับ ปัญหาข้อที่ 1 งานผิดพลาดเพราะขาดธรรมข้อใด ก ธรรมมีอุปการะมาก ข ธรรมเป็นโลกบาล ค ธรรมอันทำให้งาม ง ธรรมหาได้ยาก กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับ ให้เวลา 10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ กไก่ธรรมมีอุปการะมากนะครับ ปัญหาข้อที่ 2 เมาไม่ขับสอนให้มีธรรมข้อใด กกตัญญูกตเวที ขขันติ คหิริ งสติ กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับ ให้เวลา 10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ งองูสตินะครับ ปัญหาข้อที่ 3 สติเป็นคู่ปรับกับข้อใด กความประมาท ขความขี้เกียจ คความไม่ละอาย งความเบื่อหน่าย กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับ ให้เวลา 10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ความประมาทนะครับ ปัญหาข้อที่ 4 ระลึกได้ก่อนทำพูดคิดตรงกับธรรมข้อใด กสติ ขหิริ คโอตตัปปะ งสัมปชัญญะ กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับ ให้เวลา 10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่สตินะครับ ปัญหาข้อที่ 5 ธรรมที่มาคู่กับสติคือข้อใด กสัมปชัญญะ ขโสรจะ คโอตตปะ งกตัญญูกตเวที กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับ ให้เวลา 10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่สัมปชัญญะนะครับ ปัญหาข้อที่ 6 ข้อใดจับคู่ไม่ถูกต้อง กสติสัมปชัญญะ ขหิริโอตตัปปะ คขันติโสรจะ งกตัญญูกตเวที กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับ ให้เวลา 10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ งองูกตัญญูกตเวทีนะครับ ปัญหาข้อที่ 7 โลกจะสงบสุขเพราะมีธรรมข้อใดคุ้มครอง กธรรมมีอุปการะมาก ขธรรมอันเป็นธรรมให้งาม คธรรมเป็นโลกบาล งกฎหมาย กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับ ให้เวลา 10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายทำเป็นโลกบาลนะครับ ปัญหาข้อที่ 8 ธรรมข้อในข้อใดที่ได้ชื่อว่าเป็นโลกบาล กสติสัมปชัญญะ ขหิริโอตตัปปะ คขันติโสรจะ งทานศีลภาวนา กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา 10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่หิริโอตตัปปะครับ ปัญหาข้อที่ 9 บุคคลในข้อใดชื่อว่ามีหิริ กกิ่งไม่กล้าร้องเพลงเพราะอาย ข กรอายไม่กล้าบอกรักแฟน ค กิ๊บไม่ลอกข้อสอบเพราะอายแก่ใจ งก้อยอายเพราะหกล้ม ในที่สาธารณะ กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ คอควายกิ๊บไม่ลอกข้อสอบเพราะอายแก่ใจ ปัญหาข้อที่ 10 ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของโอตตัปปะ กไม่ทำความชั่วเพราะกลัวคนเห็น ขไม่ทำชั่วเพราะกลัวตกนรก คไม่ทำชั่วเพราะกลัวบาป งไม่ทำชั่วเพราะ กลัวเสียชื่อเสียง กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับ ให้เวลา10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ไม่ทำชั่วเพราะกลัวคนเห็น ปัญหาข้อที่ 11 ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะข้อใด กสติสัมปชัญญะ ขขันติโสรจะ คหิริโอตตัปปะ งบุพการีกตัญญูกตเวที กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ขันติโสรจะนะครับ ปัญหาข้อที่ 12 ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของขันติ กอดสู ขออดใจ คอดกั้น งออดทน กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่อดสูนะครับ ปัญหาข้อที่ 13 ข้อใดจัดเป็นขันติที่แท้จริง กทนต่อความลำบาก ขทนต่อความหิว คทนต่อโรคภัยไข้เจ็บ งทนต่อความเจ็บใจ กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10 วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้องอ คนทนต่อความเจ็บใจ ปัญหาข้อที่14ธรรมข้อใดควรนำมาใช้คู่กับขันติกสติ ขโสรจะ คสัมปชัญญะ งหิริกขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่โสรจะนะครับ ปัญหาข้อที่15ผู้ถูกดูหมิ่นได้รับความเจ็บใจ แต่ยังยิ้มแย้มได้เพราะมีธรรมข้อใดกหิริ ขสติ คโสรจะ งขันติกขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ คอควายโสรจะนะครับ ปัญหาข้อที่16บุพการีมีความหมายตรงกับข้อใดกอาบน้ำร้อนมาก่อน ขอทำอุปการะมาก่อน คเรียนรู้มาก่อน งริเริ่มก่อนกขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่ทำอุปการะมาก่อน ปัญหาข้อที่17บุคคลใด ข้อใดไม่จำกัดว่าไม่จัดว่าเป็นบุพการีกพ่อแม่ ขครูอาจารย์ คพระพุทธเจ้า งบุตรธิดากขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบ ให้เวลา10วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ งองูบุตรธิดาครับ ปัญหาข้อที่18ข้อใดไม่จัดเข้าในกตัญญูกตเวทีกบุตรธิดา ขครูอาจารย์ คสาวก งศิษย์กขคงให้เลือกคำตอบครับให้เวลา10วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่ครูอาจารย์นะครับ ปัญหาข้อที่19ทรพีมีความหมายตรงกับข้อใดกกตัญญูขอกตัญญูคกตเวทีงกำพร้ากขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่อกตัญญูครับ ปัญหาข้อสุดท้ายข้อ20ไม้เท้าคนเฒ่าดีกว่าลูกเต้าอกตัญญูแสดงถึงลูกประเภทใดกเนรคุณ ขตอบแทนคุณครู้บุญคุณ งทำบุญคุณกขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา10วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ กไก่เนรคุณ เป็นไงครับ20ข้อได้กี่คะแนนครับ สำหรับปัญหาถามตอบ ธรรมศึกษาชั้นตรีวิชาธรรมวิภาคหมวด2ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะมีความสุขกับการเรียนธรรมศึกษานะครับโปรดติดตามปัญหาถามตอบธรรมศึกษาชั้นตรีวิชาธรรมวิภาคหมวด3ต่อไปนะครับ ธรรมสวัสดีครับจากศูนย์สื่อการสอนพุทธศาสนา วัดสวนวางตำบลแม่นางขาวอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาครับธรรมสวัสดีครับ